สวัสดีเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โครเอเชียฝรั่งเศสนะคะ โครเอเชียน่าจะมีลูก้าโมดริช ฝรั่งเศสน่าจะมีเอ็มบัปเป้ กริสมัน แล้วก็ ลูดิเกอร์นะคะ ฝรั่งเศสชนะ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ นี้เราผู้ชมนะคะ รับทานอาหารก็เปิดนะคะ ยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ คู่ที่สองนะคะ เดนมาร์กพบกับโปรตุเกสนะคะ ฝอยทองพบกับเดนมาร์กก็น่าจะมี เคสเตอร์ชไมเคิลนะคะเป็นผู้รักษาประตู แล้วก็ บูโน่ เรนโดนะคะ ก็น่าจะชนะฝอยทองชนะสองประตูต่อศูนย์ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนนะคะ หน้านี้หน้าร้อนแต่เธอน่ารัก อยากรู้จักให้ทักมานะคะ ช่วงนี้ที่บริษัทของที่ที่ฉันทำงานนะคะกำลังรับสมัคร พนักงานต้อนรับบนรถทั้งหญิงทั้งชายนะคะ สอบถามโทร ศูนย์ ห้า ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง และ สอง เจ็ดนาฬิกาสามสิบจนถึงประมาณห้าทุ่มทุกวัน หรือ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เก้าโมงถึงประมาณ หก สี่โมงเย็นนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ โลกยานยนต์ Company Limited Looking for bus driver and host bus and hostess Thai nationality Have a license driver license and eighteen years old up. UEFA Nations League Croatia one ฝรั่งเศสเอ่อ French two and another one Denmark O Portuguese Portuguese two. Thank you for join this program. Welcome to เต๋าเชลซีพรีดิก Channel. Thank you for your eye. I wish you happy and have a nice day today. The weather is hot. If your heart is not hot, Thank you for five people watch live now. ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไลฟ์นี้นะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์นะคะ กดแชร์ ก็โปรตุเกสนะคะ ชนะ สองศูนย์ แล้วก็ฝรั่งเศสชนะ สองหนึ่ง นะคะ รถยนต์ยนต์กำลังรับสมัคร พนักงานขับรถบริกรหญิงชายนะคะ บริการบนรถอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสำหรับคนขับต้องมี driver license นะคะ หรือใบขับขี่นะคะ ที่ยังไม่หมดอายุนะคะ เข้ามาติดต่อสมัครได้ที่สำนักงานถนนพิชัยสงคราม หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ค่ะ สามารถจองตั๋วล่วงหน้าแล้วนะคะสำหรับการเดินทางเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ festival นะคะ ก็โทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง เก้า สอง สี่ ถึง ห้า เจ็ดนาฬิกา จนถึงประมาณ สองทุ่มของทุกวันสำนักงานกรุงเทพหมอชิต ส่วนสำนักงานพิโลก ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง และ สอง เจ็ดนาฬิกาสามสิบจนถึงประมาณห้าทุ่มของทุกวัน If you want to go to Bangkok สงกรานต์ Festival please call oh five five three oh two and oh two one and oh two two seven thirty A M to eleven P M every day. From Bangkok, call oh two nine three six two four two nine. Sorry, two nine two four สองเก้าสองสี่นะคะ ไม่ใช่สองสี่สองสองสี่สองเก้านะคะเอาใหม่สำนักงานกรุงเทพนะคะศูนย์สองเก้าสามหกสองเก้าสองสี่ถึงห้านะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Thank you for your joy this this channel นะคะ Have a good night day. The weather is hot, but your heart is much much so cool นะคะ ขอบคุณสิบสองท่านนะคะ ก็ได้เวลาทำงานแล้ว Now is my working time. Thank you for your joy this program. โปรตุเกส two เดนมาร์ก โอ ฝรั่งเศส two French two อ่าโครเอเชีย one สวัสดีค่ะ